แฟนคลับเพราะว่าได้เห็น reaction ของแฟนคลับด้วย แล้วรู้สึกว่าดูแล้วมันมีอรรถรสมากกว่าเดิม
อาจจะ ทุกคนจะตื่นเต้นที่เสียงกรี๊ดกร๊าดโดยเฉพาะท่อนพี่ Sunnee นะคะ
ใช่
เพลงนี้ร่วมงานกันหลายคนเนาะทั้งพี่ Sunnee ด้วยทั้งกราฟด้วยเป็นยังไงบ้าง
จริงเพลงนี้ก็เรารู้สึกว่าดีมากแล้วเพราะว่าเพลงนี้ก็เป็นอย่างที่บอกค่ะเป็นเพลงแรกของพวกเราด้วยที่มีศิลปินมา featuring ด้วยใช่ไหมคะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะที่เราได้มีศิลปินรุ่นพี่ที่เป็นคนไทยที่ไปเป็นประสบความสำเร็จอยู่ต่างประเทศแล้วเราได้มีโอกาสได้ร่วมงานด้วยก็รู้สึกประทับใจค่ะ
แล้วกับกราฟเองล่ะพระเอกคนแรกของเรา
ยังไงคะ
ก็ น่ารักค่ะน่ารัก <laughs> พี่กับเป็นคนที่ตอนแรกหนูคิดว่าพี่กับเป็นคนที่ดูเข้าถึงยากแต่ว่าพอแบบได้เข้าร่วมฉากอะไรด้วยกันพี่แกก็เป็นคนที่แบบดูให้เกียรติมากๆเลยค่ะเป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งเลยค่ะ
จริงๆเขาแอบเกรงนิดนึงแต่เราก็พยายามเป็นกันเองกับเขาเขาก็พยายามเป็นกันเองกับเราเหมือนกันใช่นิดนึงค่ะใช่ค่ะ
เป็นหนูหนูก็กลัวเหมือนกัน <laughs> ถ้าหนูต้องไปยืนแบบว่าท่ามกลางแบบสาวๆ5 คน
เพลงครั้งนี้น้องสดใสกว่าที่แล้วอีก
อ๋อ
เพลงครั้งนี้สดใสกว่าที่แล้วอีกเป็นแนวของแนวเพลง มีความเป็นไทยด้วยเนาะทั้งเสียงร้องแล้วก็ทำนอง
ก็เพลงนี้ก็เป็นเพลงแนวป๊อปค่ะใช่สนุกสนุกเพราะว่าด้วยความที่ปล่อยช่วงสงกรานต์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากให้ทุกคนได้มาสนุกกับเพลงนี้ก็มีความต๊ะต่อนยอนก็มีความเป็นไทย แล้วก็อาจจะได้ฟังถ้าช่วงท่อนฮุกก็จะมีเสียงดนตรีไทยเข้ามาด้วยค่ะก็เป็นเพลงที่มีความผสมผสานของหลายๆอย่างรวมตัวกันด้วยความที่ต้อง featuring กับพี่ Sunnee ด้วยก็เลยรู้สึกว่าเป็นความแบบว่าแตกต่างที่ลงตัวมากๆเลยก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับเพลงนี้นะคะต๊ะต่อนยอน Hurry Up ค่ะ
ท่าเต้นล่ะ
โอ้ทุกคนอาจจะยังไม่เห็นเต็มๆนะคะลิกกี้แอบ spoil ไปแล้วด้วย อะไรสักอย่าง
ก็เรียกว่าสำหรับหนูถ้าเทียบกับเพลงวานิลาหนูบอกเลยว่าต๊ะต่อนยอนเนี่ยเหนื่อยค่ะเหนื่อยแบบเหนื่อยเป็นตาย <laughs> จริงๆ ก็รอดู Dance Magic ของพวกเราแล้วกันนะคะผม
อยากให้มา cover กันเยอะๆค่ะ เราจะรอดูนะคะ
แต่ว่าก่อน cover จะต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมนะคะ ไม่งั้นสุดยอดมากค่ะ พวกเราก็เจอมาแล้ว
นี่คนนี้กายภาพมาแล้ว
ต้อง stretching และ warm เยอะๆนะคะเพราะว่าใช้ร่างกายหนักหน่วงจริงๆ ยืนยัน
ไปที่ชื่อเพลงหน่อยค่ะทำไมถึงชื่อต๊ะต่อนยอน Hurry Up
ค่ะ คือจริงๆ แล้วเพลงนี้เนี่ยสื่อความรักในแง่มุมรักไม่กลัวกลัวช้าค่ะ กลัวจริงๆกลัวไม่ต้องรอเรือขนาดนั้น <laughs> รักไม่กลัวกลัวช้านะคะ คือเหมือนเพลงนี้เนี่ยคำว่าต๊ะต่อนยอนนะแปลว่าช้าในภาษาเหนือ ซึ่งเป็นรากศัพท์คำไทยด้วย ซึ่งเราก็อารมณ์ประมาณว่าเธออย่าต๊ะต่อนยอนเธออย่าช้าสิถ้าเธอมีใจเนี่ยก็รีบบอกมามันเนี่ยเราจะลุยเข้าไปแล้วนะ มันก็เลยกลายเป็นชื่อเพลงต๊ะต่อนยอน Hurry Up ก็คือแบบเร็วๆสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นว่าแต่ละคนมีส่วนร่วมกับเพลงนี้เหมือนกันด้วยใช่ไหมคะแต่ละคนส่วนร่วมยังไงบ้าง
ก็มีตั้งแต่ MV ค่ะหลักๆคือจะเป็น MV ซะส่วนใหญ่ค่ะเราก็มีการออกความเห็นว่าอย่างพี่พุ่มกับเขาก็จะมาถามว่าน้องๆมีมุมด้านความรักยังไงบ้างค่ะแล้วก็ อยากจะให้แบบ character แต่ละคนเป็นยังไงเขาก็จะมีวางไว้ก่อนแล้ว แต่ว่าความจริงก็คือมันก็เป็นตัวตนของเราเนี่ยค่ะใช่แล้วก็เสื้อผ้าก็มีออกความเห็นบ้างเล็กน้อยค่ะ
ใช่ค่ะ
หลังจากเปิดตัว MV ไปวันนี้ เรารู้สึกยังไงบ้าง feedback คนดูเมื่อกี้คือกรี๊ดกันสนั่นหวั่นไหวมาก
ก็เรียกว่าโล่งแล้วค่ะ อย่างน้อยก็ดีใจแล้วค่ะที่แฟนๆชอบค่ะ <laughs> ได้ยินเสียงกรี๊ดก็รู้สึกสบายใจแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็ดีใจมากๆเพราะว่าจริงๆเป็น MV ที่ตอนพวกเราดูก็เราก็รู้สึกว่าดูเพลินแล้วก็รู้สึกว่ามีหลายฉากที่แบบว่าสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยิ่งตอนที่พี่ Sunnee ออกมาอะไรเงี้ยแล้วคนกรี๊ดยิ่งรู้สึกดีใจ เพราะว่าก็อยากให้แบบว่าแฟนคลับพวกเราได้เห็นพี่ Sunnee เยอะๆแล้วเราก็แอบบอกนิดนึงว่าแฟนคลับพี่ Sunnee ก็จะเห็นพวกเรา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ดีใจมากๆที่แบบว่าพี่ Sunnee แบบว่าได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆจากแฟนคลับพวกเรา
วันนี้เองก็มีแฟนคลับของพี่ Sunnee แล้วก็พี่กลัฟมานั่งดูด้วยเมื่อกี้ก็กรี๊ดกร๊าดกันใหญ่เลย
ใช
อยากฝากอะไรถึงแฟนๆบ้างคะ
่
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เอ็นดู
เผื่อจะ
เอ็นดูพวกเราด้วยนะคะ
ได้ ร่วมงานกันหรือเปล่าในอนาคต
ค่ะ
ก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับทั้งคู่เลยค่ะ
นั่งฝากผลงานเลยค่ะ
ฟังแล้วกัน
ตามอะไรยังไงได้บ้าง
ตรงกลาง
ได้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อันดับแรกก็คืออยากให้ทุกคนนะคะ ฝากติดตามเพลงต๊ะต่อนยอน Hurry Up ของพวกเราทั้ง VYRA ทั้ง 5 คนนะคะ <laughs> ได้ที่ YouTube นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกด subscribe ช่อง VYRA Official ด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็อย่าลืมเปิดเพลงของพวกเราบ่อยๆในทุกช่องทางสตรีมมิ่งนะคะ แอปพลิเคชันได้เลยค่ะ ก็ดู MV กันเยอะๆด้วย
ขอคือนิทรรศการหน่อยดีกว่านิทรรศการตอนนี้จัดอยู่ให้ชวนไปดูกันหน่อยความพิเศษของนิทรรศการคืออะไร
ก็ตอนนี้นะคะที่สยาม Discovery นะคะก็จะมีงาน Lyla Galaxy Experience นะคะก็จะเป็นงานที่แบบว่าแสงสีเสียงจัดเต็มมากจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะมี lighting แล้วก็มี art installation เข้ามาด้วยค่ะก็เป็นห้อง6ห้องเลยที่ทุกคนจะได้แบบว่าเข้าไปรู้จักตัวตนของเรามากขึ้นในอีกแง่มุมหนึ่งจะเป็น element ต่างๆของ Galaxy ใบนี้นะคะมีทั้ง ออโรรามีทั้ง wind มี forest มี
Snow
cold lava มี
ลูน่า
ลูน่า
snow แล้วก็มีลูน่าค่ะ
ลูน่า
มีหลายอย่างมากเลยก็ไปดูกันได้วันที่
ค่ะ
1 ถึงวันที่ 23 ค่ะ ส่วนวันที่ 24 25 ก็จะไม่มี exhibition แล้วแต่ว่าก็จะมา high touch กันได้สำหรับคนที่ pre order ไปแต่ว่าที่ไม่ได้ pre order ก็สามารถซื้อบัตรหน้างานหน้างานไหม
ใช่ค่ะ
หน้างานค่ะ